ก็สวัสดีนะครับ พบกับอาจารย์ป๋องปิงปองไทบ้านอีกแล้วนะครับ ก็ไม่ได้รีวิวอุปกรณ์ปิงปองกันมาหลายคลิปแล้วนะครับ ว่าวันนี้ก็ได้มีการทำการ ทาง เพจนะครับปิงปองชลบุรีนะครับ ได้ส่งอุปกรณ์มาให้เรารีวิว แล้วก็ทดสอบกันนะครับ ว่าเป็นยังไงตอนนี้ของอยู่ที่อาจารย์ป๋องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมพัสดุมาแล้ว นี่ พัสดุเรามาแล้วนะครับ จากทาง อีสเทิร์นปิงปองนะครับ หรือปิงปองชลบุรีนะครับ ก็ส่งพัสดุมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูพร้อมกันเลยนะ เดี๋ยวขอใช้ขอใช้มือฝรั่งหนีบไว้ด้วย มาแล้วครับผม มีอะไรบ้างนะครับ ที่เราจะทำการรีวิว ต่อไปนี้ครับ นี่เลยแกะมาแล้วปึ๊บ อันดับแรกเลยครับ มาแรงแน่นอน นี่ครับ Derwind Stellar นะครับ มาใหม่เลยครับ ฟองน้ำ สองจุดหนึ่ง นะครับอ่ามาแล้วตรงนี้หนึ่งแผ่นนะครับ อ่า ตรงนี้มีไม้อยู่สอง เป็นกล่องใส่ไม้อยู่สอง สองรุ่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีรุ่นอะไรบ้าง แล้วก็ แล้วก็ Derwind Stellar นะครับ ราคาก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ทั้งสองแผ่นนะครับ แผ่นละ แผ่นละนะ ไม่ใช่สองแผ่นราคาแผ่นละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดู ไม้ปองอีก อ้าว เห็นตรงนี้ก็รู้แล้วว่ามีแบรนด์อะไรบ้างนะครับ แบรนด์แรกของเราก็นี่เลยสติก้านะครับ ข้างในนี้เพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นแล้วนะครับ แล้วก็อีกอันหนึงก็ทางค่าย เจ็ดสองเก้า นะครับนะ นี่ครับค่ายเจ็ดสองเก้าเดี๋ยวเราไปแกะ เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมแกะให้ดูกันนะผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะ นะครับแพ็กเกจ มาดีนะครับ มี bubble นะครับ กันกระแทกแล้วก็กล่องเราก็จะ ใครที่เป็นสายสะสมก็จะ กล่องก็ยังอยู่ในสภาพที่แบบว่าไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ ทำไมผมถึงเอามาสองไม้นะครับรอบนี้เดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนนี้ก็เป็นการพรีวิวไปก่อนนะครับเรายังไม่ทันได้รีวิวครับพรีวิวว่าเราจะมีอะไรมารีวิวบ้าง อ่ะแกะเรียบร้อย นี่ สติกเกอร์นะครับ Professional Table Tennis Blade นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปแกะดูกันกล่องก็ standard ของทางสติกเกอร์ดีนะครับ นี่ก็เป็น อ่ะ preview preview ก่อนนะครับนี่ก็เป็นทางค่ายเจ็ดสองเก้านะครับเห็นไม้ข้างในไหมครับสีดำๆนั่นแหละครับ ก็ ผมตั้งใจนะครับ ว่าจะ เอาไม้สองรุ่นนี้มา รีวิวเพื่อเปรียบเทียบกันนะครับ ของสติก้าแล้วก็ของเจ็ดสองเก้านะครับสองรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยข้างในเป็นยังไง อ้าวแกะมาแล้ว ครับแพ็กเกจก็ดูดีนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นอ่า ถ้าอ่านตามตัวก็คือ Green Goblin นะครับ Goblin Offensive บวกนะครับ Offensive Plus นะครับ ก็เป็น ตัวเจ็ดชั้นนะครับ Green Goblin เซเว่น นะครับ ครับโลโก้ตรงนี้ด้านหลังก็จะเป็น เจ็ดสองเก้าแบบนี้นะครับเป็นไส้สีเขียวแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นตามคอนเซปต์ของชื่อไม้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู อ่าแพ็กเกจตัวนี้ก็ เจ็ดสองเก้าตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางของสติกเกอร์กันบ้างครับเป็นรุ่นอะไรนะครับ สติกเกอร์นะครับโอ้โห ตัวนี้เป็นตัว อ่าอะไรอะ Keeper หรือเปล่า Keeper ซี อาร์ นะครับ เป็นด้ามไม่ไม่ได้ใช่ด้ามกลวงนะครับ Keeper ซี อาร์ ตัวนี้ด้าม Master เป็นด้ามเต็มด้ามตันนะครับพูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายคือด้ามตัน นะ สองไม้นี่ชั้นไม้จะคล้ายๆกันนะครับเดี๋ยวผมแกะ กอบลินให้ดูเลยครับ เป็นการพรีวิวก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปติดยาง อันนี้ทางร้านปิงปองชลบุรีนะครับ ส่งมาแต่ไม่ฟรีนะครับ ซื้อเองนะครับ ถ้าใครสนใจก็ ดูรีวิวนี้แล้วอยากจะไป ลองก็ติดต่อไปที่ร้านปิงปองชลบุรีได้นะครับ อ่ะไม้แห้งๆเลยนะครับ นี่ครับไม้แห้งๆเลยนะครับน้ำหนักไม้ ผมไปเอา ที่ชั่งน้ำหนักมาชั่งให้ดูกันนะ
ไม่ใช่วัดหรอกคุณ
น่าจะด้ามกลวงหรือเปล่านะ นี่ครับ ใกล้เคียงกันนะครับ โอ้หน้าไม้เจ็ดสองเก้าใหญ่กว่า แต่ผิวไม้คนละอย่างกันนะครับอันนี้เป็นผิวไม้อีโบนี่นะครับ แต่ชั้นชั้นกลางของเขานี่ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร ดูชั้นไม้ของเขาครับ น่าจะเป็นเหมือนอของกอบลินนี่น่าจะเป็นเหมือน ไม้พี่แซงในอดีตนะครับ อ่าอะไรนะ hybrid wood อะไรของของพี่แซงเขาครับ นะ นี่ครับ โอ้อันนี้ลายไม้ดีมากเลย สติกเกอร์เนี่ย ลายไม้เรียงดีมากเลยครับ งานดีนะครับ ก็กอบลินก็จะเป็นไม้ ebony นะครับ เป็นไม้สีดำนะครับ นะครับ เป็นไม้เจ็ดชั้นทั้งสองอันเลยนะครับดู นี่ครับ ก็ ตอนนี้เราก็มี อ่าเจ็ดสองเก้า Green Goblin แล้วก็สติกเกอร์ Kipper ซี อาร์ นะครับ แล้วก็ยางที่เราจะมาทดสอบครั้งนี้นะครับ อ่าเป็น Derwind Stellar นะครับ สีดำและสีแดงเลย ก็เดี๋ยวเราจะประกอบใส่ ไม้เจ็ดสองเก้า Green Goblin นี่แหละครับ แล้วก็ ส่วน Kipper นี่ก็เดี๋ยวรอรอคิวนะครับ เดี๋ยวเราก็ยังมี เราก็ยังมียางที่ทางร้าน X Table Tennis นะครับ ของพี่พจน์นะครับ ส่งยาง Hilson นะครับ มาให้ลองนะครับ Hurricane Storm นะครับ ก็ได้เป็นยางจีนนะครับ แล้วก็ที่เรามีอยู่ก็คือ Lexa เจ็ดแล้วก็ Lexa เจ็ด Soft นะครับ ที่เราจะทำการรีวิวกันนะครับ รวมถึงนี่ด้วยอะไรเนี่ย Ibis นะครับ Ibis นะครับ Butterfly Ibis แล้วก็ Loki Arthur Super แซด แอล Carbon ตัวนี้นะครับ ก็ด้าม เอฟ แอล นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการ รีวิวกันนี่ก็เรียงหน้าไม้เรียงสวยนะครับเนี่ย ดูหน้าไม้ของ Loki Arthur Pro ตัวนี้ Loki Pro Arthur หรือ Arthur Pro อะไรก็ประมาณนั้นแหละครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะ เราก็เตรียมของสำหรับการทำคลิป ในการรีวิวของเราไว้นะครับ เพื่อที่จะทำคลิปรีวิวนะครับ เพื่อเนื่องจากไม่ได้ทำรีวิวนานแล้ว มีภารกิจหลายอย่างนะครับ ก็เลยยังไม่ทันได้รีวิวอะไร นะครับ โอเคนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะให้อาจารย์ป๋องรีวิวตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ ว่าจะให้รีวิวตัวไหน แต่ว่าเร็วๆนี้ก็จะเป็นตัว Stellar แล้วก็ ตัวยาง Derwind Stellar นะครับ ติดใส่กับไม้ เจ็ดสองเก้า Green Goblin เจ็ด นะครับ ชุดนี้นะครับที่จะรีวิวต่อไปนะครับ วันนี้ก็เป็น preview ครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าตอนที่รีวิวก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่า ยาง Derwind Stellar ที่มาใหม่เนี่ย มีอะไรดีและแตกต่างจากเดิมนะครับ เพราะว่า เคย ผลิตออกมาแล้วนะครับ อาจจะไม่ถูกใจ กับการตีในปัจจุบันเท่าไหร่ เพราะว่า ฟองน้ำอาจจะมีความนิ่มมากเกินไปทำให้ลูกปิงปองเนี่ย คล้ายๆว่าไม่มีการสปริงตัวนะครับ อันนี้น่าจะเป็นการพัฒนาเรื่องของ สปริงตัวเขาเขาตั้งชื่อคอนเซ็ปต์ตรงนี้ว่า Revolution Nizing อ่ะ Revolutionizing the way นะครับ ตรงนี้นะครับ Revolutionizing the way ครับ น่าจะเป็น ปรับมาใหม่นะครับ เบื้องต้นฟองน้ำของเขาสีม่วงนะครับ คล้ายๆทางค่ายแบรนด์ของ ทาง แบรนด์โลโก้สามเหลี่ยมนะครับ จูร่านะครับ ตอนนี้โลโก้เป็นแบบเป็นแบบนี้นะครับ สามเหลี่ยมแบบนี้นะ <laughs> สามเหลี่ยมแบบนี้ โอเคแบบนี้ นะ ถ้าแบรนด์จูร่าเห็นผมวิดีโอคลิปนี้ก็ส่ง ยางของจูร่ามาให้ไม้และจูร่าที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ ไม้ผมรีวิวได้ฟรีๆนะครับ ไม่ไม่ซื้อนะครับ <laughs> สนับสนุนหรือสปอนเซอร์กันมาก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณล่วงหน้าไปก่อนนะครับจูร่านี่ผมทำ โลโก้ไว้ให้แล้ว แบรนด์สามเหลี่ยมตรงนี้นะครับจูร่านะครับส่งมาได้นะครับ อ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิป preview อุปกรณ์ที่เราจะรีวิวนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนเรื่องไม้แล้วก็ยาง เจ็ดสองเก้า นะครับ ก็ติดต่อไปที่เพจนะครับ ปิงปองชลบุรี หรือว่าติดต่อที่อาจารย์ป๋องก็ได้ครับเดี๋ยวผมติดต่อนะ ทางเพจให้ก็ได้นะครับ ก็ อ่า อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ผมอาจารย์ป๋อง PingpongThaibaan ขอบคุณที่ติดตามช่อง PingpongThaibaan ครับ สวัสดีครับ